เนื่องจากน้ำท่วมตั้งแต่เขื่อนแม่กลองมาถึงทะเล ครับ พอจะมีไหมครับ จุดแคบตรงไหนบ้างที่มันจะเกิดน้ำท่วมประจำ ซึ่งมันอันนี้คือเชฟแม่น้ำทั้งหมดเลยขนาดแม่น้ำที่บอกว่าแต่ละจุดคงไม่เท่ากันใช่ไหม พอจะมีแผนที่ให้ดู
เดี๋ยวขอทำส่งให้ได้ไหมครับ เพราะว่าตามสถานีวัดน้ำเนี่ยมันจะมีที่บ้านโป่งอำเภอเมืองนะจะเป็นรูปของ section คลอง นั่นอยู่แล้วนะครับเป็นจุดวัด ปริมาณน้ำที่ผ่าน นะครับพอดีวันนี้ไม่ได้เตรียมมานะเดี๋ยวขอเป็นข้อมูลส่งให้พร้อมตัว PowerPoint กับข้อมูลปริมาณน้ำที่ปล่อยท้ายเขื่อนครับ
คือเนื่องจากจริงๆแล้วที่คณะกรรมาธิการเนี่ยได้เชิญทาง อาจารย์วีรพลที่ทำ วิจัยโครงการ ศึกษาความเหมาะสมผลกระทบสิ่งแวดล้อมบริหารจัดการน้ำพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกนะฮะ อันนี้ ทางกบอ.เนี่ย เท่าที่ฟังดูก็อาจจะไม่ซื้อความคิดนั้นทั้งหมดเขาก็ไปคิดเขาเองใช่ไหมครับ ก็คือ เมื่อสัก2 สัปดาห์ก่อนเขาลงไปหาผมกับฝ่ายวิชาการนะฮะ ว่า ตกลงเดิมที่เคยคิดเป็น2แนวทางว่าจากขานุวรลักษณ์มาเหนือเขื่อนแม่กลองแล้วก็จะต่อวิ่งขนานกับชลประทาน 1R ลงไป บางตะบูนบ้านแหลม ตอนนี้ก็คงไปดีดเลขแล้วว่า เอาแค่นี้ ถ้าไปถึงนู้น อาจจะไม่ได้กำไรหรือเปล่าไม่รู้ ก็เลย จะใช้วิธีขุดลอกแม่น้ำแทนที่ คุณอาณรงค์ถามก็เราก็เป็นห่วงตรงนี้ว่า อาจจะแถวแถวท่ามะกาจากบ้านโป่งลงไปจนถึงเขตจังหวัดผมเนี่ยสมุทรสงครามเนี่ย จะใช้วิธีเพิ่มความจุลำน้ำโดยขุดให้ลึกลงไปอีก เราก็เลยอยากรู้ว่า สภาพท้องน้ำอะไรต่างๆเพราะเคยวิ่งเรือตอนหน้าแล้ง ผ่านโพธารามนี่ตลิ่งมันก็สูงมากน้ำมันก็ติดก้นแม่น้ำ ติดหญ้าในท้องน้ำอย่างนั้นเลย ก็สงสัยว่า ไอ้จากขานุมาถึงนี้ ดินเอาไปไหนบ้าง แต่ตรงท้ายน้ำนี่ เห็นว่าดินจะเอาไปผสมน้ำแล้วพ่นใส่ชายทะเลที่มีปัญหาชายฝั่งพังอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยเป็นห่วงตรงนี้ว่า ผลกระทบมันจะหลายอย่าง เพราะว่าท้ายน้ำนี่คืออะไร ท้ายน้ำที่แม่กลองคือ แรมซาไซต์ นะฮะ พื้นที่ชุ่มน้ำนานาชาติลำดับที่ 1099 ซึ่ง มันก็จะมีกฎกติกาของมันอีก ก็เลยอยากได้ข้อมูลคือทางอาจารย์เนี่ยไปคุยกับ ในพื้นที่มา3 รอบแล้วเราก็พอเข้าใจหลักคิดทางนั้นแล้วแล้วก็มีการปรับหลักคิดกันไปพอสมควรแล้ว แต่พอ K-Water มานี่เรา ก็เพราะความที่ไม่เปิดเผยรายละเอียดนี่แหละ ก็คือ <laughs> มีกรอบงบประมาณก่อนแต่ไม่มีเนื้องานรายละเอียดทางบ้านก็จะกังวลอยู่อย่างเงี้ย นะฮะ ก็ ในส่วนของชลประทานเองมีข้อมูลแค่ไหนที่จะเติมให้เราก็จะได้รับข้อมูลไป นะฮะแล้วก็ เนื่องจากว่ามาวันเดียวก็เลยว่าเดี๋ยวเราคุยกันไปสักชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูสภาพพื้นที่ นะว่าตำแหน่งที่จะมาออกฝั่งตรงข้ามไอ้คลองชลประทาน 1R หรืออะไรนี้แล้วก็สภาพที่ เราบริหารตรงนี้มาแล้ว 20-30 ปีเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ครับ
มาเนี่ย มันมีน้ำเกิน 1,200 สักกี่วันต่อปี เพราะว่ามันจะเป็นโจทย์ว่าถ้ามันผันมา 1,200 หมายความว่าจุดที่เอาน้ำมามันน่าจะเกิน 1,200 แล้วก็ อย่างที่กวอว่าเนี่ยก็คือถ้าน้ำผ่านจังหวัดนครสวรรค์มันไม่ใช่ปัจจัยของแม่น้ำปิงอย่างเดียว มันปัจจัยของแม่น้ำน่าน มันก็มารวมด้วย อีกอันหนึ่งนี่ผมว่าปัจจัยอันหนึ่งคือน้ำที่มันฝนตกใต้ตัวเขื่อนมันไม่ได้เอามาคิดรวมมันก็เป็นปัจจัยด้วยหรือเปล่า อีกอันหนึ่งกรณีเอาน้ำมาลงที่แม่กลองเนี่ย คือถ้าน้ำมาลงแม่กลองแล้วไม่ได้ไปทางแม่กลองฝั่งขวาทางเส้นคลองชลประทานที่เป็นอีกเส้นหนึ่งใช่ไหม มันก็ไม่จำเป็นต้องลง ถ้าลงเสร็จมันหมายความว่าน้ำมันจะต้องเทอะไปถึงตัวเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญซึ่งไม่เคยเกิดน้ำท่วมมาก่อนมันจะเกิดน้ำท่วมด้วยหรือเปล่า ซึ่งถ้าลงแล้วให้น้ำไปทางเขื่อนแม่กลองคุณก็ลงใต้ท่าม่วงไปเลยหมดเรื่อง ใต้ตลาดนู่นลงไปไม่จำเป็นลงมาลงที่นี่คือถ้ามาลงที่นี่คือเป้าหมายต้องไป เส้น ระบบชลประทานฝั่งขวาใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ลงไปทางฝั่งขวาเพราะว่ามันก็จะทำให้เรื่องยุ่งไม่สมควรยุ่งมันก็ยุ่งขึ้นมาใหญ่ เพราะว่าเขื่อนแม่กลองไม่ใช่เขื่อนรับน้ำอ่ะเป็นเขื่อนระบายน้ำเพื่อการชลประทาน แล้วก็ไม่มีทางที่คุณจะรับน้ำได้วันละประมาณ100 ล้านต่อวันได้ ของเขื่อนแม่กลอง ฉะนั้นถ้าปัจจัยนี้มันต้องเปลี่ยนใหม่ถูกป่ะ ปัจจัยของถ้ายังคิดว่าเอาน้ำมาลงแม่กลองเสร็จแล้วคุณไปปรับปรุงระบบคลองข้างล่าง ก็ไม่จำเป็นต้องลงในเขื่อน พอลงในเขื่อนน้ำก็จะท่วมตลาด ซึ่งมันก็เคยเกิดอย่างนี้มาแล้วตอนที่ มันไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาวันละประมาณ1,000 กว่า อีกอันหนึ่งเนี่ยผมเชื่อลองดูตัวเลขให้ดีว่าแม่น้ำแม่กลองรับน้ำได้จำนวนเท่าไหร่กันแน่ ถ้ามาเพิ่มอีก 1,200 เนี่ย มันล้นตลิ่งใช่ไหมจุดไหนที่ล้นตลิ่งอันนี้ผมว่าข้อมูลมันได้ครบถ้วนหรือยัง อีกอันหนึ่งผมต้องถามอาจารย์ ผู้ฝึกษาว่าไอ้ที่ทำเนี่ยเป็น FEED หรือเป็น EA หรือเป็น EHIA เพราะว่า ตอนที่ทำเนี่ยผมว่าไม่ได้บอกชาวบ้านว่าเป็น EA นะ แต่ว่าถ้าถามเนี่ยมันคือความเป็นไปได้ท่านเอง ว่าถ้าลากคือลากมาทางนี้ แต่ถ้าเป็น EA หมายความคุณต้องบอกชาวบ้านว่านี่คือ EA แล้วก็หรือเป็น EHEA ตั้งแต่ทำจดหมายถึงชาวบ้านด้วย ในการเชิญประชุม แต่ผมว่าที่ผ่านมาคือขอปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางที่เป็นไปได้ แล้วฝั่งตะวันตกนี่ผมเข้าใจว่าไม่เคยมีการศึกษามาก่อนนี่คืองานชิ้นแรกที่มีการศึกษา ฝั่งตะวันตก แต่ว่าในงบประมาณของท่านเขียนว่าโครงการศึกษา ผลกระทบสิ่งแวดล้อมการผันน้ำฝั่งตะวันตก ส่วนบางอันเนี่ยที่ผมคิดว่ามีความจำเป็น ก็คือว่าทั้งกบอ.ด้วยเนี่ยใครจะเป็นคนเสนอก็ตามเนี่ยผมคิดว่าถ้าเอาโครงการฝัดเวตะวันตกไปใช้ คือการผันน้ำจากแม่น้ำ ปิงมาลงแม่น้ำแม่กลอง อันนี้อยู่ในกรอบของผู้ต้องศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอันที่สองถ้าคุณสร้างประตูน้ำบริเวณแม่น้ำสแกกังกับบริเวณแม่น้ำปิงโดยที่มีประตูที่เมื่อกี้มีรูปร่างประตูอันนี้ก็ต้องทำ EA เฉพาะจุดอีกฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าบริษัทที่ปรึกษาคุณจะหยิบ EA หรือที่ผู้ศึกษาของบริษัท3บริษัทที่ทำไปเป็นงานของตัวเองหรือตกลงคุณจะเอามาทำเองต่อจากเวลานี้ไปเพราะไอ้นี่คือความเป็นไปได้เท่านั้นเองผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรคือตอนนี้ K-Water ตกลงคุณทำ EA ประตูหรือยัง ทั้ง3ประตูคุณทำ EA ฝัดเวฝั่งตะวันตกทั้งระบบหรือยังอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ หรือว่า สุดท้ายบริษัท K-Water หยิบงานที่ผู้ศึกษานี้ทำไปใช้เป็นงานของตัวเองไม่ต้องศึกษาใหม่ นั้นผมอยากถามว่าตกลงมันเป็น FEED เป็น EA หรือ EHEA ครับ